Toyota Cross บอกก็มาสิครับ สวัสดีครับชาว Easy Car วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชม รถ สอง รุ่น Crossover B Segment นะครับ ที่ต่างฝ่ายต่างมีดีกรีของเจ้าตลาดอยู่แล้ว มาดูกันว่า ใครชอบรุ่นไหนและจะสู้กันได้หรือเปล่าในตลาด บี เอ็กซ์ ยู วี นะครับ แล้วก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ชาว Easy Car ด้วยนะครับ ตลาด เอส ยู วี ของไทยนะครับ เติบโตขึ้นมากเมื่อหลายปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น Crossover หรือว่า บี เอส ยู วี ซี เอส ยู วี แต่ตลาดที่น่าสนใจและน่าจับตามองมากๆนะครับ ในปีนี้ก็จะเป็น บี เอส ยู วี ซึ่งก็จะเป็นรถยนต์ไซส์ Crossover นะครับ ซึ่งก่อนที่จะมีเจ้าตลาดประเทศไทยอย่างเจ้า Corolla Cross ในปีที่แล้วนะครับ ก็จะมี Honda เอช อาร์ วี และก็ เอ็ม จี แซด เอส นะครับ ที่แย่งกันเป็นเจ้าตลาดอยู่ แต่พอทาง Toyota เปิดตัว Corolla Cross ขึ้นมานั่นแหละครับ ทำให้ตลาดพลิกเกม กลายมาเป็น Toyota Cross ที่มีฐานลูกค้าของ Toyota อยู่แล้ว ขึ้นมากำชัยเป็นอันดับหนึ่งได้ และเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับ ทาง Honda ก็ได้เปิดตัว Honda เอช อาร์ วี โฉมใหม่ขึ้นมาแล้ว ซึ่งก็จะมีขุมพลังของเครื่องยนต์ไฮบริดเข้ามาด้วย วันนี้เราก็เลยจะจับมาชนกันกับเจ้า Toyota Corolla Cross นะครับ ว่าตัวไหนมีดีกว่ากัน และประเทศไทย เบอร์ไหนจะเป็นเบอร์หนึ่งในตลาด บี เอส ยู วี นี้ เบื้องต้นมาดูที่มิติตัวรถนะครับ Toyota Corolla Cross นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร กว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร และสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร กลับมาดูฝั่ง Honda เอช อาร์ วี กันบ้างนะครับ ความยาวอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้า มิลลิเมตร ถ้าดูจากมิติตัวรถนะครับ Honda เอช อาร์ วี ก็จะเล็กกว่า Toyota Cross เล็กน้อยนะครับ ส่วนด้านรุ่นย่อยนะครับ ก็จะไม่แตกต่างกันนะครับ มีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ ทั้งสองค่ายนะครับ ก็จะมีเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่ง รุ่นนะครับ และก็จะมีรุ่นย่อยของไฮบริดอีก สาม รุ่นนะครับ พอมาดูที่ขุมพละกำลังนะครับ Honda เอช อาร์ วี ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับ จะใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผม แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ส่วนทางด้านของ Toyota Corolla Cross นะครับ จะใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับ ทั้งสองค่ายจะใช้เกียร์แบบเดียวกันนะครับ นั่นก็คือเจ้าเกียร์ ซี วี ที นะครับ ส่วน สาม รุ่นย่อยทั้งสองข้ามจะเป็นพลังงานไฮบริดนะครับ บวกเครื่องยนต์ ก็ถ้าเป็น Honda เอช อาร์ วี นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเหมือนเดิมนะครับ แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า และก็แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ตัวนี้จะใช้เกียร์ อี ซี วี ที นะครับ พอมองกลับไปที่ทาง Toyota Corolla Cross นะครับ เครื่องยนต์ที่ใช้กับไฮบริดก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรเหมือนกันนะครับ แรงม้าเท่ากันเลยนะครับ เก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ รวมพละกำลังแล้วได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ ใช้เกียร์ อี ซี วี ที เหมือนกัน ส่วนภายในนะครับ ก็ดูแล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ไปเลือกตัดสินใจกันเอาเองว่าใครชอบแบบไหน ถ้าของทาง Honda ก็จะเป็นสไตล์เรียบหรู มินิมอลนะครับ ส่วนของ Toyota ก็จะมีเส้นสายนะครับ ดูดุดันขึ้นอีกนิดหน่อย ก็แล้วแต่มุมมองของคนที่ชอบนะครับ อีกจุดหนึ่งที่มีความแตกต่างนะครับ ก็คือหลังคานะครับ Honda เอช อาร์ วี ใหม่เนี่ยเป็นทรงคูเป้นะครับ แต่ถึงจะเป็นทรงคูเป้แต่หลังคาจะเป็นหลังคาซันรูฟที่ครึ่งหนึ่งของหลังคาเลย ต่างกับทางด้าน Toyota ที่จะมีแค่ช่วงหน้านะครับ ที่เป็นหลังคาซันรูฟ ด้านเครื่องเสียงนะครับ ทาง Honda ก็ให้ลำโพงมาถึง สิบ ตำแหน่งนะครับ แต่ถ้า Toyota Cross ก็จะมีแค่ หก ตำแหน่ง อีกจุดหนึ่งนะครับ ทางด้าน Honda เอช อาร์ วี เนี่ยมีมาให้แล้วนะครับ แอร์ตอนหลังและก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สอง ค่ายยักษ์ใหญ่ในบ้านเรานะครับ กับตลาด b-suv แต่แอดมินว่าก็ยังมองข้ามไปไม่ได้นะครับ เพราะยังมีตัวสอดแทรกอย่าง เอ็ม จี แซด เอส นะครับ ที่ก่อนที่ Toyota จะเปิดตัวเขาก็ขับเคลื่อนแข่งขันกับ Honda เอช อาร์ วี มาตลอด ขึ้นกันเป็นที่หนึ่งกันมาตลอดนะครับ แล้วชาว Easy Car คิดว่ายังไงครับ หน้าตาแบบนี้ และก็รูปลักษณ์แบบนี้ พอจะสูสีกับ Toyota Corolla Cross ได้ไหม ชาว Easy Car ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันที่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครสนใจชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าชาว Easy Car จะพาทุกท่านไปท่องโลกยานยนต์ รุ่นอะไรของค่ายไหน ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ